อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่างออย ไฟฟ้าประปาอุบลเช่นเคยนะครับ เออวันนี้ผมจะมา สาธิตการติดตั้ง เอ่อระบบคีย์การ์ด หรือว่าสวิตช์ประหยัดไฟ นะครับ นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นแบบ มีกล่องควบคุมในตัวนะครับ ไม่มีกล่องควบคุมแยกใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นกล่องควบคุมในตัว ตัดต่อ สิบห้า หน่วงเวลา สิบห้า วินาทีนะครับ เราถอดคีย์การ์ดออก ถอดใบคีย์การ์ดมันออก มันก็นับเวลาไป สิบห้า วินาทีโดยประมาณ มันก็จะตัดการทำงานนะครับ อ่า มาดูวิธีการติดตั้งนะครับ อืม ตรงนี้นะครับคือสัญญาณนะครับ ขออนุญาตนะครับ ไม่มีตากล้องนะครับ ถ่ายเองนะครับ นี่เป็นสัญญาณ L input นะครับ สัญญาณไฟ input สาย line input นะครับ ขาเข้านะครับ นี่เป็นสาย line output ขาออก แล้วก็นี่เป็น neutral นะครับ neutral เนี่ยจะไปเลี้ยงแค่ แอล อี ดี นะครับ ตัวตัดต่อก็จะเป็น สาย in กับ out นะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ อืม ข้างหลังมันก็ขอปิดยี่ห้อไว้นะครับ อ่าไม่ปิด อ่ะ นี่ครับ ให้ดูกันไปเลย อ่า นี่นะครับ มันมีหลายรูปแบบนะครับ แต่ เอ่อ ผมเลือกรูปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มาดูการติดตั้งวิธีการติดตั้งนะครับ นี่แกะข้างหน้าออกมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เราเอาตรงนี้ไว้ยึดน็อต ยึดน็อต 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 เอ่อ เราจะยึด วิธีไหนก็ได้นะครับ มีร้อยแปดวิธี วิธีติดตั้งนี่ก็มีร้อยแปดวิธีใครจะเลือกวิธีติดตั้ง แต่ผมใช้วิธีติดตั้งใช้บล็อกสี่คูณหกนะครับ ขนาดสี่คูณหกนะครับ มาดูการติดตั้งนะครับ นี่เราก็เอาสายขันฉายเข้าเนี่ยเนี่ยมันจะมีที่ขันตรงนี้นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ใครยังไม่รู้นะครับ หรือว่าช่างหรือว่าเจ้าเอ่อ เจ้าของบ้านอยากเอาไปติดนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นสัญญาณ ที่มาจากเอ่อ มาจาก เบเกอร์เอ่อมาจากมิเตอร์การไฟฟ้า Input นะครับ มาเข้านี่ แล้วก็ สาย neutral จากมิเตอร์การไฟฟ้านะครับ แต่ผมต่อระบบเอ่อมันผ่านของผมมันผ่านระบบเอ่อ ตู้ แอล พี เอ็ม ดี บี มานะครับ ผมก็เลยใช้สายเล็กได้ เพราะว่าผมจ้ำสายใหญ่อยู่ข้างในนะครับ เอ่อ นี่เป็น neutral นะครับ แล้วนี่ก็คือสัญญาณ output ออกจากตัวนี้นะครับ มาเข้า in ออก out นะครับ ออกไปหา ตัวนี้จะออกไปหา ตู้คอน sumer ของเรานะครับ นี่ มันจำของผมจำอยู่ข้างในหรือลูกเออ ท่านใดนะครับ อยากจำข้างในเหมือนผมก็ได้ เป็นสายเมนเบอร์สิบเหมือนกันจำอยู่ข้างใน แล้วก็เพราะว่าถ้าจะเอาออกมาสองเส้นเลย ถ้าเรามาจำข้างใน มันจะเต็มรูนี้มันจะเข้าไม่ได้ บางรุ่นมันจะเป็นรูใหญ่มันเข้าได้สองเส้น แต่นี่มัน มันเป็นรูเล็กนะครับ มันเข้าได้แค่เส้นเดียวนี่ก็เต็มแล้วนะครับ ผมก็เลยจำเอาสายเบอร์สี่ออกมาเลี้ยงไฟ neutral เอ่อไฟหลอดไฟ แอล อี ดี ในนี้นะครับ เนี่ย ไว้สำหรับเอ่อส่องสว่างตอนกลางคืน หรือว่าตอนมันมืดนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวผมจะยึดและติดตั้งให้ดูและ test ระบบให้ดูนะครับ อ่านะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟ แอล อี ดี มันก็จะโชว์ตรงนี้นะครับ อ่าผมจะ เอ่อทำการทดสอบเลยนะครับ เสียบ บัตรใส่ แล้วเปิดไฟ อ่า ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ ที่คือตู้คอน sumer ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะถอดบัตรออกนะครับ ถอดคีย์การ์ดตัวคีย์การ์ดออก และนับหนึ่งถึงสิบห้า วิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สอง เอ่อประมาณสิบห้านะครับ ผมนับช้าไปนะครับ ประมาณสิบห้าวินาทีนะครับ ก็นี่นะครับ เสียบปุ๊บก็ติดนะครับ ถอดนะครับ ถอดแล้ว ตอนนี้ผมถอดแล้วนะครับ อ่า ถอดแล้ว มันก็จะประมาณสิบห้าวินาทีมันก็จะดับ อ่า ดับแล้วนะครับ ตู้คอน sumer เราก็ตัดการทำงาน ตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับไปคุมตู้คอน sumer ของเรา เวลาลูกค้าอะไร หรือเจ้าของบ้าน ขี้เกียจนะครับ เวลาไม่อยู่บ้านหรือว่า อะไรก็ใช้ตัวนี้นะครับ ดีนะครับ ขี้เกียจไปยุ่งกับตู้คอน sumer หรือว่ามันอยู่สูงนะครับ ขี้เกียจไปยุ่งกับมันกว่าจะปิด เอาตัวนี้แทนนะครับ จบการติด การติดตั้งนะครับ ขอบคุณครับ